ประเทศไทยแต่ในที่นี้เนี่ยไม่ใช่การมีเพศสัมพันธ์ที่ดี เป็นการที่เขากำลังข่มขืนเราอยู่ เขากำลังเห็นเราเป็นแค่ sex object เท่านั้น เขาเนี่ยกำลังทำลายความฝัน กำลังยับยั้งความหวังของเรา ประโยคที่ว่าดูแลพ่อแม่ยามแก่เฒ่า ประเทศไทยเราเนี่ยครอบครัวชนชั้นกลาง ลงมาถึงชนชั้นล่างเนี่ยจะมีค่านิยมอยู่ค่านิยมหนึ่งอยากให้ลูกเป็นครู อยากให้ลูกรับราชการ และเหตุผลที่เขามักใช้เสมอนั่นก็คือ สวัสดิการมันดี มันสบาย ค่ารักษาพยาบาลพ่อแม่ลูกมันฟรี แต่ลองคิดภาพดูนะว่าทุกคนเนี่ยเข้าไปอยู่ในระบบที่ไม่มีการปฏิรูปมานาน คนในระบบก็โดนกลืนไปหมด ส่วนคนที่ไม่ถูกกลืน ก็กลายเป็นคนที่ไม่มีจุดยืน แล้วถ้าเขาทุกคนเข้าไปอยู่ในระบบประเทศของเราก็จะขาดสายงานแขนงใหม่ ๆ และก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราก็จะเสียโอกาสในการสร้างนวัตกรรมใหม่ ๆ ให้กับประเทศนี้มากขึ้น แต่ถ้ารัฐเราเนี่ยเป็นรัฐสวัสดิการในระบบของถ้วนหน้าเนี่ยมีการดูแลผู้สูงอายุได้ดีพอ คนแก่ก็จะมั่นใจแล้วว่า โอ๊ยบั้นปลายชีวิตฉันเนี่ย จะปลอดภัยโดยสวัสดิการจากรัฐเอง ก็จะทำให้ลูกหลานหรือว่าตัวเราเองทั้งหมดเนี่ย ใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ ไม่ถูกกักขังในระบบและที่สำคัญไม่ถูกกักขังโดยความคาดหวังของครอบครัวเอง
ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมแบบไทยๆเนี่ยทุนนิยมผูกขาดทุนนิยมที่มีนายทุนเป็นใหญ่ทุนนิยมที่มีอำนาจอยู่หลังทุนด้วยเนี่ยมันไม่เปิดโอกาสให้เราแพ้คนคนหนึ่งที่เรียนจบมาต้องรีบหางานทำทันทีต้องรีบมีเงินเดือนเดือนแรกทันทีเพื่อส่งกลับให้ทางบ้านแล้วทันทีที่จบมหาลัยสิ่งที่พ่อแม่ตั้งหวังคือเงินเดือนเดือนแรกของลูกระบบเศรษฐกิจมันไม่อนุญาตให้เราใจเย็นได้เลยมันไม่อนุญาตให้เราลองทำสิ่งที่เราต้องการได้เลยมันไม่อนุญาตให้เราตามฝันของเราได้เลยเราต้องรีบเข้าไปสู่บริษัทต้องรีบเข้าไปสู่โรงงานเพื่อเอาเงินเดือนเดือนแรกมึงก็เสี่ยงมึงอยากทำอะไรมึงก็ทำสิจะมีคำถามแบบนี้ขึ้นมาถ้าคุณเสี่ยงแล้วคุณล้มแล้วเกิดพ่อคุณป่วยล่ะแล้วเกิดแม่คุณป่วยล่ะจบนะฮะนั่นคือความล้มละลายของคนทั้งครอบครัวมันไม่อนุญาตให้เราแพ้ได้อะทำไมมันไม่อนุญาตให้คนทุกคนน่ะสามารถที่จะลองผิดลองถูกได้สามารถที่จะล้มแล้วก็สามารถมีชีวิตต่อไปได้ถ้าเรามีระบบการรักษาพยาบาลที่ดีและทั่วหน้าผมว่าทุกคนในประเทศนี้สามารถที่จะลองตามฝันตัวเองได้ในปีหรือ2ปีแรกหลังจากเรียนจบ เพราะคุณไม่ต้องคิดว่าพ่อแม่คุณจะป่วยหรือเปล่าในขณะที่คุณยังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต
ความหวังและความฝันของเราไม่ได้หรูหราอลังการ แบบฉันอยากแปลงร่างได้ ฉันอยากจะล่องหนได้เลย ความฝันของเราเนี่ยก็ขอเพียงแค่พื้นที่เล็กๆ ให้เราได้กางปีกออกไป ให้เราได้ฝันถึงเสรีภาพ ที่เราจะกำหนดชีวิตของตัวเราเองได้ เราแค่ฝันถึงสังคมที่ดีที่ประชาชนทุกคนเนี่ยสามารถร่วมกันสร้าง ร่วมกันพัฒนาได้ เราเพียงฝันว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้พูดในสิ่งที่เราอยากพูดได้ เราจะได้แสดงความคิดเห็นได้อย่างปลอดภัยท้ายที่สุดที่เราฝันถึงนั่นก็คือ ฝันถึงระบอบประชาธิปไตย จะรับรองได้ว่าจะทำให้ประชาชนทุกคนเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพที่เท่าเทียมกัน และก็มีความเป็นคนอย่างเท่าเทียมกัน แค่นั้นเอง